ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง Hyaena หลังจากที่สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ทางเราได้ติดตามการอัปเดตระบบเครือข่ายใหม่ของ Terra สองจุดศูนย์ และในวันนี้เวลาราวๆประมาณบ่ายโมงของบ้านเราทาง Terra สองจุดศูนย์ ได้ทำการ list เหรียญ Luna ตัวใหม่ ให้พวกเราได้เทรดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ราคาได้เปิดขึ้นมาเริ่มต้นที่ราวๆหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์และได้พุ่งขึ้นไปสูงถึง ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยทางเราได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลมาจากเว็บไซต์ชั้นนำอย่าง CoinMarketCap มาฝากเพื่อนๆกันเพื่อเป็นความเสี่ยงในการพิจารณาในการลงทุน โดยปัจจุบันเหรียญ Luna ซื้อขายกันสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยหกสิบห้าจุดหกสาม บาท และปัจจุบันมีการซื้อขายกันอยู่จุดต่ำสุดที่ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่แปด มูลค่าตลาดอยู่ที่ ศูนย์ ปริมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม บี เอ็น อุปทานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง บี เอ็น ราคาสูงสุดตลอดกาลอยู่ที่ หกร้อยหกสิบห้าจุดหกสาม บาท ราคาต่ำสุดตลอดกาลอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่แปด มูลค่าตามราคาตลาดปรับลดลงเต็มที่อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งห้า บี เอ็น อุปทานหมุนเวียนของเหรียญยังไม่คงปรากฏในเว็บไซต์ อุปทานทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บี เอ็น เหรียญมีอันดับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบ ตามตารางของ CoinMarketCap อำนาจเหนือตลาดยังคงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไม่คงปรากฏข้อมูล